เคยมาบ่ล่ะ
เอื้อยก็บ่เคยเข้าจักเทื่อแต่ว่าเอื้อยก็เคยมาฮอดแต่จุดนี้จึงว่า
โอ้ยคักเนาะ โอเคสนะเฮาสิพากันไปน้ำกัน
แม่นไป
เป็นเท่าใดคือบ่ฮือส่งขึ้นแน่ให้มันเปียกเลยบ่
ให้มันเปียกเลยเฮามาแบบนี้ว้าย
เจิญแอวไปแถวบ้านข้าเจียงฮอนหงสาลีละพาใจ
เห็นละ ยังมาได้บ่ล่ะ
น้ำใสใส
เบิ่งหอยไอ้นี่นี่มันน่าจะกินได้แหละ บ่ได้แท้ว่ะ
ไปอู้ไปแอวแถวบ้านข้าเจ้า มีของดี
สบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะมื้อนี้ตัวก็ได้เดินทางไปกับสองสาวทั้งหน้าเขาเนี่ยเนาะสาวแววกับสาวตาดำเนาะมื้อนี้เราที่ไปหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่พาทุกคนไปเยี่ยมชมบรรยากาศงามๆบรรยากาศวิถีชีวิตบ้านๆเนาะแต่ว่าตอนนี้กำลังเดินทางไปกับสองสาวนี่แหละเดี๋ยวที่พาเขาเจ้าไป เติมน้ำมันเล็กๆน้อยๆแล้วก็เดี๋ยวจึงที่ออกไปเจอกันพุ่นเนาะไปเจอกันอยู่บ้านทุกคน กำลังมาเติมน้ำมัน ซึ่งทางนี้อ่ะทุกคนเป็นเส้นทางที่พวกเราที่ไปทางวัดภูจำปาสักที่ว่าตัวเคยเห็นแล้วตัวว่าซีแวะทายแต่ตอนนั้นบ่ได้แวะมื้อนี้มีโอกาสก็เลยว่าซีพาเอื้อยๆเพิ่นไปแวะน้ำกันเนาะว่าสิเป็นจังได เอื้อยเพิ่นว่าสิพาเฮาไปแวะน้ำตกอันนี้ทุกคนชื่อบ่เป็นน้ำตกที่ว่าตัวเข้าไปแล้วแต่ว่าบ่ฮอดก็เลยว่าไปวัดภูต่อหั่นนะ <laughs> วันนี้แหละเคยเข้าไปละ ขุมเล็กหน่อยนึงเด้อข้างหน้านี่เด้อ เคยเข้าเทื่อนึงแล้ว <laughs> จวดเลย <laughs> ลองไปขุมไม่มึงว่าเนาะขุมเก่านี่แหละสบายกว่า เวก็ดีขึ้นกันเนาะเพราะว่าสุดก่อนที่เขามาคนเดียวก็เลยว่าบ่ได้เข้าไปเนาะ มาน้องสาวสองคน หากก็เปิดกล้อง ไป
โอเคอ่ะสบายดีเด้อสบายดีทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็คือวันนี้เขากำลังเขาเห็นน้ำตกอยู่ระหว่างแคมทางก็เลยมาพากันสิหาทางเขาเนาะพี่น้องเนาะ
เคยมาบ่ล่ะ
เอื้อยก็บ่เคยเข้าจักเทื่อแต่ว่าเอื้อยก็เคยมาฮอดแต่จุดนี้จึงว่า
โอ้ยคักเนาะ โอเคสนะเฮาสิพากันไปน้ำกัน
แม่นไป
เป็นอย่างคือมาจุนี่มาให้หยัง
มาเบิ่งลาดลาวแต่ก็บ่กล้าเข้าเพราะว่าส่วนหลายเอื้อยมามีแต่ผู้หญิง
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยบ่กล้าเข้า
สุดก่อนนี่น้องขี่ข้านเข้ามาน้องเลยบ่เข้า แต่ว่าขี่รถขี่รถมาฮอดแล้วเด้
เด้อเจ้าทินเจ้าทาน
<laughs>
แม่ธรณีลูกหลานมามาหลินเด้อหักสมหักษาลูกหลานเด้อ
มาหลินมาเที่ยวเด้
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ ก็อยู่ใกล้ๆนี่นึงเอ้ย
ว้าว
เล่นเด้อ
ปาดโต
ตัวนี้แม่นตีนมันเนาะ
แมนแมน
ได้เลยนั่น
แต่ว่ามันต้องมีทางขึ้นไปแต่ว่าเราจะบ่กล้าเราจะเอาเท่าที่เราแบบมาได้เนาะพี่น้องเนาะ
แมนแล้ว เป็นอะไรเอ่ยจึงบกล้า
เอื้อย่าน
ย่านอยู่นี่ท่าได้เดี๋ยวน้องไปคนเดียวแป๊บนึงมา
โอเคไป
เบิ้งสิพาทุกคนไปเบิ้งลองเบิ้ง
โอ้ยกระทือน้ำกัน
<laughs>
ไปไปไป
ใส่ว่าสิบ่มา
เขาต้องลองไหลบ่ลองเขาก็สิรู้
สำนีนึงบ่ย่านยังดอก
เออแต่ทีมจะทานเนี่ยเพราะ
เจ้าที่จะอีกแล้ว
เออ
เจ้าที่จะตลอดเลย เลยคนที่เป็นคนเอาขอดข่าวขี่ญาติในนึงเนาะทุกคนเพราะว่ามาคนเดียวเราโมกล้ามาอู้ยน้ำตกสุดยอดเลยนี่ทุกคนเอาโธ่เป็นเท่าใดคือผู้หือส่งคือแน่ให้มันเปียกเลยบ่
ให้มันเปียกเลยเข้ามาแบบนี้ว้าย
คุณนะ
น้ำแต่คือว่ามันก็เป็นแบบธรรมศาสตร์แบบอยู่ทางอ่าจำปาสักทางลาวใต้เนาะพี่น้องเนาะทุกคนนะอาจจะเห็นอ่าถ้าได้มาเส้นจำปาสักทางจำปาสักทางวัดหูเนาะมันจะอยู่เบื้องขวามือเนาะกายโค้งมา
แม่นบ่ แม่นแล้วนี่เขามากับ
สบายดีเด้อสบายดี
สายแววเด้อเด้อ
เอฟ ซี ไอโตยหนองซ้ายแววทางใต้สบายดีเด้อ
เขามาใกล้เนี่ยเสียงมันบ่ได้ยินแล้ว
มา เสียงบ่ได้ยินแล้ว
<laughs> โอ้ได้ยินแล้ววันนี้นะทันเสียงซ้ำนี่นะทันซ้ำเมื่อกี้บ่ได้ยิน
อ๋อแม่นเหรอ โอ้
<laughs> ไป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 ต่อไปต่อวันนี้มาตั้งกันสามคนเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าไอ้คำฉี่และย่านฝนนะทหารย่านฝนทุกคนเด้องืดไหลอู้มีหอยนี่นำ
ไปแห้งเนาะ
นี่หอยนี่เป็นหอยที่ว่าอยู่น้ำสะอาดแล้วก็เป็นน้ำห้วยแบบนี้แซ่บเอาไปอ้อเขาเอิ้นหอยเล็กจานบ่
ใช่ไหมมันแมนสบบ่แมนตัวนั้นมันหอยจูบอันนี้มันต่างได้อ้าย
อันนี้หอยยังเอากระต้อยก้นแล้วก็จูบเหมือนตัว
บ่แมนคนละอย่างกัน
อ่านี่เขาว่าผิดเด้อทุกคนเด้อ <laughs> บ่ได้ปะโอเคเนาะบ่ได้กะแสดงว่าเฮามั่วนะทุกคน
มั่วแล้วบ่ได้
<laughs> เกือบตายละดีแต่น้องมาแก้ให้บ่ซั่นละแม่นเวน <laughs> ไปไปไปลุยลุยลุย
ไอ้ต้อยสิพากินหอยเบื่อเหรอ
เบื่อซะบ่สร้างว่าต้มแล้วบ่มีอันใดเบื่อนะคันต้มแล้วนะขนาดงูนะงูเห่าเขาไปต้มมามันมีพิษก็ยังเขากินได้
เอออันนั้นก็แม่นอยู่แต่ว่าเขาบ่กินหั่นน่ะ
นะทุกคนตายได้อะไรวะหอยอันนี้แต่คิดว่ามันอาจจะกินได้อยู่แต่อาจจะรสชาติมันแบบขมๆบอหรือยังไงเออหอยตัวเขาเจ้าไปว่าหอยหวานตัวมันขอดๆน่ะไปหาเสียวะ
อยู่แถวหน้าเนาะ
ฮาดดิโดบรรยากาศก็ได้อีตัวนี่นะเป็นอะไรเอื้อย
สดชื่นได้มาหาอากาศบริสุทธิ์
นะ
แต่คือตอนขี่รถมาเนาะรู้สึกว่าตัวเองบ่ ท่านตื่นแต่ว่าพ่อมาหอนน้ำตกแล้วรู้สึกว่าตื่น
อืมตื่นแล้ววะ
ตื่นแล้วนอนตื่นแล้ว
อืมมีแห้งแล้วเนาะเมื่อกี้นายยุ่งอยู่
บางนึงยังหนาอยู่อยู่เพราะว่านอนบ่อิ่มเมื่อคืนนี่นอนเดึกหลายตัดต่อคลิปจนเดึกพี่น้อง
อ๋อ เข้าทำงานด้วยนะ
แหมเขาทำงานนะระวังมือเด้อ
บ่เป็นอีสังแต่บ่นี่นี่ระวังในอยนึง
ไปก่อนสิลูกไป
ระวังมืดดิแหละระวังทุกบอล เพราะอันตรายอยู่นะทุกคน ระวังเด้อบ่ทันเด้อ
เออ
<laughs> ไปทุกคน ที่จริงมันอาจจะมีอย่างมากินน้ำเนาะคักๆเนาะ
แม่
หม้อก็มีเตาแก๊สก็มีเด้
แม่นะ
<laughs> แม่นแล้ว
บ่ได้เอามาเหรอ
อยู่บ่อรถนั่นล่ะ แต่ว่าแต่ว่าแก๊สคู่ซื้อว่าสิหมดละ
เอ้า
<laughs> เพราะว่าไส้บ่กระโดดบ่ได้ซื้อใหม่บัดนี้ เดี๋ยวมันฮอดน่าจะใกล้ฮอดน้ำตกละเฮ้ย บ่ฮู้ว่าผู้หญิงสิมาได้บ่ต้องได้ค่อยๆย่างมาเนาะ งามทุกคนเด้บรรยากาศกำลังดีเลย นี่โอ้ โอ้ยเบิ่งมื่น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  อ๋อทุกคนเบิ่งหอยนี่ไหม คุณน่ะ เขาต้องกินได้เลย ลายได้ทุกคนคุณน่ะ อ๋อ ข้าจะเอาเจ้าไปเอเจ้าคิดว่าเจ้าจะอร่อยไหม ย่างแซมมุดก็ได้ ย่างมาได้บ่ล่ะ
น้ำใสใส
เบิ่งหอยไอ้นี่นี่มันน่าจะกินได้แหละ บ่ได้แท้ว่ะ มันหลายเลย
ทาง เคยว่ามันน่าสิกินได้
นี่ มันหลายอีหลีก็หอยอันนี้
ลองให้ เอฟ ซี คอมเมนต์เบิ่งคันว่าบ่ถูก
แมนแมนลองลองคอมเมนต์มาเด้อทุกคนเด้อว่ามันเป็นหอยอีหยัง แต่ว่าเส้นทางมันอาจจะสุดอยู่จุดใดจุดหนึ่งเนาะ ว้าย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 คุณนะทุกคน อืมอืม อืม ตัวว่ามันน่าจะกินได้อยู่ แต่ว่ามานี่ต้องได้ระวังหน่อยนึงเนาะ มันอาจจะฮอดใกล้จุดสิ้นสุดแล้วเพราะว่า มันมันมีก้อนหินนี่บังป้าดูบนก้อนหินนี่ไหมทุกคน มาบังนี่ค่าขนาดเนาะ เดี๋ยวขอไปเบิ่งอีกหน่อยนึงเด้อมันอาจจะสุดแล้วแหละ
น้อยน้อยเอ้ยสิทาอยู่นี่เด้อ
โอเค เพราะว่าน้ำมันละกะค่อนข้างว่า
เอ้ยสิย่าง
ไหลแหงเนาะ
ไปหา เพราะว่าเอ้ยเป็นห่วงรถเอ้ยย่านรถเสีย
เดี๋ยวสิไป โอเค อยู่รถทาก็ได้
โอเค
โอเค เดี๋ยวซีไป หน่อยนึงก็ทุกคนเพราะว่าบ่ฮู้ว่าทั้งหน้าที่ มีอย่างอีกแน่ เอ้ย ป๊าดทุกคนเลย โอ้โหครับ มานั่งกินอยู่นี่แบบเปรี้ยวอีเลยทุกคน นี่แถวนี้น่าจะแบบเป็นแอ่งลิ่นน้ำได้เลยพอดีคักในบ่อนี่นี่ เพราะว่า มีก้อนหินตัวนี้ตันที่เห็นน้ำค่อนข้างบ่อนี่ค่อนข้างว่าเอาว่าเลิกแน่แล้วก็เป็นบ่อลิ่นที่ดีเลยนี่อันนี้น่าจะเป็นบ่อนที่ว่าเขาจะตัดมาแล้วเป็นบ่อนนางลิ่นทุกคน บ่ท่านกับไม่เขาจะตัดแล้วเขาจะลืมเอา นี่ สุดยอดเลยทุกคน แต่ว่าบ่อนี่นี่ตัวว่ามันน่าจะลึก ใจแท้อยากไปต่อเลย หาทางไปต่อก่อนหน่อยนึง บ่นี่นี่บ่ฮู้ว่าหลายคนสิมาลิ้นมาเที่ยวบ่ ตัวก็บ่มั่นใจคือกันเนาะ แต่ก็รู้สึกว่าก้อนหินนี่ก็มีห้องห้อยอยู่เลย มีห้องห้อยแบบมีคนมาย่างอย่างประมาณนี้นะ โอ้โห ต้องได้ระวังทุกคน อึบ อึบอึบเห็นว่าบอนนี่บอกไอ้ไม่ อึบ ลุยเป็นลุย ไอ้เอ้ยเพิ่นบ่กล้ามาละให้เพิ่นไปอยู่รถชาติเนาะ ใช่ป่ะ ฮู้ทุกคนเลย ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะมันเลยมีน้ำค่อนข้างว่าหลายเนี่ย ตัวอยากไปถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งใกล้ๆครับ น้ำตกเนาะ อันนี้เป็นทางผ่านไปทางวัดภูเด้อทุกคนเด้อ อันนี้น่าจะมื่น เดี๋ยวเดี๋ยวเรียบเรียบมาพี่ก่อน เพราะว่าตัวมันมีไข่แบบนี้นี่ มื่นแน่นอน มีห้องห้อยคนคนมาแสดงว่าทั้งหน้าก็ต้องมีวิวน้ำตกที่งามๆเนาะ ทุกคนเลย <laughs> สุดยอด เบิ้งคือใกล้ๆเลยทุกคนแต่มันบ่ใกล้ น่าจะใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วทุกคน ระวังระวังเอ้า กระเป๋าโดนดีเจมีแนวกันน้ำทุกคน นี่แหละเขาว่า ระวังระวังในนึงก็ดี เนาะให้มามาคนเดียวอีกเดี๋ยวที่เบิ้งกระเป๋าก่อน โดนปลอดภัย หายห่วง เอ้ยหีดก่อนมาหนึ่งกระทางกระชีอันตรายนะทุกคน แต่ก็บ่เป็นอย่างดอกซ้ำนี่ สู้ได้ เหยียบก้อนหินอันนี้แหละทุกคนเมื่อกี้มันมื่นเนาะ โอเค ระวังระวังเนี่ยป้อบอกกันมื่นเลยทุกคน มื่นแท้มื่นว่ะ จักที่ไปต่อยังไงเบิ่งก่อนลองลงนี่ก่อน โอ้น้ำแห้งนี่ได้ทุกคน โอ้ยค่อยๆนี่ <laughs> แต่ที่ประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวตัวชีเดินทางกลับก่อนเพราะว่า นี่เดี๋ยวนี้มันมื่นแหง มื่นแน่มื่นว่าบกล้ายางต่อละเพราะว่ามาคนเดียวเลย โอเคเนาะเดี๋ยวเราสิยางลงไปลุมก่อน แล้วก็อาจจะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนมาเบิ่งน้ำกันพร้อมว่า วิวมุมสูงที่เป็นประมาณไหนเนาะนี่ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวซอกบอลนางก้อนหินดีๆก่อน โอ้ยมื่นมื่นพี่ลึก เอ้ ประมาณนี้แหละทุกคน ฮ่าชิวๆกับบรรยากาศ ไป กลับไปนี่เขา ใส่เวลยังพากันมาอยู่ บ่ต้องมาแล้วบ่ต้องมาแล้วไปแล้ว <laughs> ใส่เวลยังสิลงมาอยู่ โอเคทุกคนเดี๋ยวตัวซีหาทางกลับก่อนเพราะว่าทางมันมืนแหงเนาะ <laughs> โอ้จด นี่แหละทุกคนทุกคนเห็นบรรยากาศมุมสูงน้ำกันบ่งามงามเลยกะที่จริงก็ยากอีกนิดนึงกะฮอดน้ำตกละรู้สึกว่าเสียดายเลยแต่กะ มันไปบ่ได้อีกมันลึกเนาะ น้ำมันลึกจุดนั้น ที่เรียบออกไปกะมันมื่นแฮง ใจอยากย่างไปต่ออยู่แต่มันมื่นอีหลี ก็เลยว่าพากันกลับซะโอกาสหน้าคาดว่า มีโอกาสก็สิมาอีกคันบ่มีโอกาสก็บ่เป็นหยังในอย่างน้อยเฮาก็บินโดรนเข้าไปเอาบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วเนาะ งามมันสิว่าก็ได้ เอาทุกคนบัดนี้เฮาสิมุ่งหน้าไปต่อก่อนโอ้ผ่านหม่องนี้ไปก่อนนี่ <laughs> เซฟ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  เซฟ <laughs> ออกจากจุดนี้ไปก็ที่ไปต่อไปสู่ทางจำปาสักทุกคน เบิ่งอยู่นี่น้ำตกก็อยู่บ่ได้อยู่ไกลแฮงเลยแต่ว่าย่างไปค่อนข้างว่าไกลเติบอยู่ <laughs> อันนี้ห้วยอีแนมเนาะทุกคน อันนั้นก็น่าจะเป็นน้ำตกตาดอีแนมที่บอก คันน้ำแมนเลยเพราะว่าน้ำใสเดียวกันน้ำใสเดียวกับน้ำตกฮะเนาะ เป็นน้ำที่มันผ่านมาจุดนี้แล้วก็สีไหลพองออกสู่น้ำของแต่ว่าน้ำใสเส้นนี้ก็น่าจะออกมาช่วงที่ว่าเป็นฤดูฝนช่วงฤดูแล้งก็น่าจะน้อยเนาะน้อยอีหลี ซึ่งเขตนี้ตามที่เฮาบินโดรนขึ้นไปก็น่าจะเป็นเขตที่ว่าเขาเจ้าบุกเบิกเอาถ่านหินเนาะขุดเอาถ่านหินเออเอาเอาหินนี่แหละบ่แม่นถ่านหินหลงเนาะขอโทษขออภัยเอาหินที่ที่เอาไปเปสหินครบแล้วก็ที่อาจจะไปเฮ็ดปูนเฮ็ดอย่างได้เลยหลายๆอย่างเนาะทุกคนวันนี้เฮาก็สิมุ่งหน้าต่อไปเนาะ เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้กับฟ้าครึ้มตลอดช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าฟ้าครึ้มฟ้าบดตลอดทุกคนเอ้ยไปใส่กระไดเรื่องอยู่บริเวณซ้ายมือนี่ก็สิเป็นวิวของน้ำของเนาะทุกคน แล้วก็ทางนี้ก็สิเป็นสายฟ้าแห้งสูงน่าจะส่งออกไปทางอ่ากัมพูเชียพุ่นแหละทุกคนเพราะว่า ชายแดนทางฝั่งใต้นี่สิติดกับกัมพูเชียแน่ติดกับเวียดนามแน่เนาะติดกับเวียดนามก็ค่อนข้างว่าหลายเติบอยู่เดี๋ยวมีโอกาสตอนกลับตัวที่ไปไทยทุกคนได้เบิ่งเพราะว่าช่วงเขตนั้นก็ที่อยู่ใกล้ของเขตอ่าสวรรณเขตเนาะทุกคน อันนี้สิก็ที่เป็นเฮือนซานบ้านซองของเขาเจ้า ที่จริงมื้อนี้ตัวตั้งใจว่าสิมารีวิวหมู่บ้านแต่ว่าบ่แม่นหมู่บ้านแห่งนี้เนาะเห็นบ่ บ้านหลายหลังก็ยังบ่มีคนอยู่เดี๋ยวนี้ก็สร้างปะไว้ละล่าแต่ยังบ่ทันมีคนอยู่ บ่คือหลังนี้นี่ก็ห้างแล้วนี่ เฮ็ดไปได้สำเร็จสำนึงแล้วก็หยุดตัวก็บ่มันบ่เข้าใจคือกันว่าเฮ็ดไปหยัง น่าจะมีเหตุผลเขาเจ้าเลยเนาะเฮ็ดบ่ทันแล้วแล้วก็อาจจะยกย้ายไปอยู่จุดอื่นอย่างประมาณนี้ นี่อันนี้เป็นการ ขายเครื่องแคมทางเนาะขายให้แขกที่ว่ามาเที่ยววัดภูนี่แหละมีหมักแตงหมัก อ่า อย่างก็มักพุกนะมักพุกอยู่ไทยเอิ้นอย่างว่าเนาะ สับปะรดเหรอบ่แม่นสับปะรดแม่นหมักนัด มันอย่างฮู้บ่จื้อแล้วทุกคน เดี๋ยวสิขี่รถไปนำเอื้อยก่อนเพราะว่าเอื้อยเพิ่นไปไกลแล้วเนาะทุกคน ไปจวด ซึ่งตอนนี้เฮาก็สิมาเข้าสู่ วัดภูจำปาสักมรดกโลกเนาะทุกคนเป็นจุดที่ว่าตัวเคยพาทุกคนมาเบิ่งเทื่อนึงแล้วก็จุดนี้ก็เป็นจุดที่ว่าค่อนข้างว่าสวยงามไปด้วยทิวทัศน์ธรรมชาติเลยแหละเดี๋ยวตัวที่เอาภาพบินโดรนเก่าๆให้ทุกคนเนาะเบิ่งนำกันเนาะว่ามันสวยสดงดงามเพียงใดแต่ว่าหวังว่าทุกคนอาจจะบ่เบื่อนะทุกคน เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเฮ็ดคลิปต่อไปเนี่ยเนาะอย่าลืมฝากทุกคนไปฝากเข้ากดติดตามช่องตาดำสาวลาวใต้แล้วก็ สายแววสาวลาวใต้เด้อทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้สิขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคน
ถ้ามาบ้านน้องข้าจะบ่ให้ย่างน้องจะพาขี่จ้างเลาะแอวพางอ ไปเที่ยวแดนไกลผู้ไฟจืนบานคันบกเกียดน้องทานคนขี้ลายอย่างนอ น้องคนบ้านนอกบ่มีสีสันแต่ความสุขสันต์ธรรมศาสตร์หลายหลาก บ่อึดบ่ยากม มักพ้นนาสวนมาเตอะเนื้อนวลมาสวยแห้งพวกข้า ใจเอ้ยอยู่จะได้เดนี้ยินเสียงขานี้สอยวนจอยกา หีบมาอยากเป็นชู้ข้าจา คันอยากมาห่วมเขาเป็นเจ้าของคู่นา หักใจเป็นเบ้าหักสาวเป้าเปียวหักสายไม้เกี้ยวมาเป็นชู้คา น้องก็บอกว่าอยากมาเป็นเคยมาเติบปีเอ้ยคันบ่จูลอกน้อง ถ้ามาบ้านน้องข้าจะบ่ให้ย่างน้องจะพาขี่จ้างล้อแอวพางอ ไปเที่ยวแดนไกลผู้ไฟจืนบานคันบกเกียดน้องข้านคนขี้ลายอย่างนอ น้องคนบ้านนอกบ่มีสีสันแต่ความสุขสันต์ธรรมศาสตร์หลายหลาก บ่อึดบ่ยากมักพ้นนะส่วนมาเตอะเนื้อนวลมาสวยแห้งพวกข้า ใจเอ้ยอยู่จะได้เดนี้ยินเสียงขานี้สอยวนจอยกา หีบมาอยากเป็นชู้ข้าจา คันอยากมาห่วมเขาเป็นเจ้าของคู่นา